แค่ร้อยห้าห้าร้อยขั้นนี้ก็หอบหอบแหกต้องนั่งดมยาดมแล้วครับเห็นไหมครับว่านี่
นู่น ดวงอาทิตย์ตกดิน
ให้ดู ให้ดูครับผมบรรยากาศแบบว่า
ตรงนู้นนะ ตรงพระดวงอาทิตย์ตกดิน เห็นไหม
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผมแบบว่าสวยงามมากๆครับผม ครับอันนี้เพิ่งแค่ห้าร้อยขั้นเองนะครับก็พากันห่อแบบนี้แล้วครับแบบว่าสุดยอดมากๆก็คือแบบว่า ใจไม่ถึงอย่ามาครับผม <laughs> ถ้าใจไม่ถึงจริงอย่ามาครับบอกได้เลยว่า
ใจถึง
ใจถึงพึ่งได้ครับ ยังไงก็ถึงครับไปครับไปต่อครับ สงสารบางคนนะครับผมแบบว่าเดินขึ้นมาหอบมากๆเลยครับผม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นครับตอนนี้เพิ่งได้แค่ห้าร้อยขั้นครับเหนือขนาดนี้ครับผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากอีก สามพัน อีก สามพัน ขั้นครับแล้วค่อยขึ้นต่อนะครับผมนี่ เราจะไปไหว้รอยพุทธบาทที่วัดเขาพระจันทร์กันนะครับผมก็ตามมาเรื่อยๆครับผมสภาพเอาครับรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วครับนั่งดมยาดมแล้วครับหอบแหกๆแล้วครับผม พันห้าร้อยขั้นแล้วครับ ยังชิลอยู่เลย ถ้าขึ้นนี้คงตาย
เอา เหมือนดาวบนพื้นเลย
สวยงามมากครับอันนี้อยู่บน สามพัน ขั้นแล้วครับ <laughs> ขึ้นมาได้ สามพัน ขั้นแล้วหอบ รู้สึกว่าเราหอบมาก เดี๋ยวขึ้นมาอัพให้ดูอีกต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ สามพัน ขั้นแล้วนะครับผมก็แบบว่า เหนื่อยมากหอบมากเลยขึ้นตั้งแต่ประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลยนะครับก็สู้กันต่อไปครับผม แค่อีกแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นเองครับนิดเดียวสู้ๆครับไหวไหมครับไหวไหม
ไหวค่ะ
หอบแหกมาก
ไหวอยู่
ไหวเปล่า
ไหวดิ
ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับเห็นไหมครับว่าบรรยากาศแบบว่าสดชื่นมากๆ
ลงถ้ำกัน
ข้างบนนะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนเขาวงพระจันทร์นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น สวยงามมากครับ สวยงามมาก นี่คือทางลงนะครับ
ในที่สุดเราก็ถึง
แล้วก็พิชิต สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เย่
ขั้น แล้วเราก็จะได้ลงแล้วครับ
มาดูตอนลงเหนื่อยเหมือนกันน่าจะเหมือนตอนขึ้น
บรรยากาศสวยงามมากครับผม
แต่ก็ไหวนะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วนะครับ ก็เจอกันข้างล่างครับผม
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับ บรรยากาศสวยมากครับผม แต่ก็เหนื่อยครับ <laughs> เลยว่าเหนื่อยมาก
Fighting.